คำว่า ร็อกสตาร์ เวลาเราพูดถึงคำนี้นะฮะสิ่งแรกที่นึกถึงแน่นอนจะต้องเป็นนักร้องชื่อดัง แล้วก็สิ่งที่ตามมาก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องราวในภาพลบซะส่วนใหญ่นะครับมีพฤติกรรมฉาวโฉ่ Sex Drug Rock and Roll โอลิเวอร์ ไซค์นักร้องนำของ Bring Me The Horizon ก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่สุดท้ายแล้วถึงจุดหนึ่งเขาก็เปลี่ยนแปลงตัวเองครับจากร็อกสตาร์ที่น่าหมั่นไส้แล้วก็มีแต่คนเกลียดเขากลายมาเป็นผู้พิชิตยอดเขาเพื่อผู้ป่วย
Music Stand Podcast เรื่องราวจากเพลงที่บรรเลงในโลกกีฬา เล่าเรื่องโดย บอมสุวาทิน วัฒนวิทูกูล
สวัสดีครับ ผมบ๋อมสุวาทิน และนี่คือ Music Stand เรื่องราวจากเพลงที่บรรเลงในโลกกีฬา เรื่องราวที่ผมจะหยิบยกมาเล่าในวันนี้เป็นเรื่องของ ร็อกสตาร์ คนหนึ่งที่ชื่อว่า โอลิเวอร์ ไซค์ จาก ร็อกสตาร์ ที่น่าหมั่นไส้แล้วก็มีแต่คนเกลียด เขากลายมาเป็นผู้พิชิตยอดเขาเพื่อผู้ป่วย คำว่า ร็อกสตาร์ เวลาเราพูดถึงคำนี้นะฮะสิ่งแรกที่นึกถึงแน่นอนจะต้องเป็นนักร้องชื่อดัง แล้วก็สิ่งที่ตามมาก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องราวในภาพลบซะส่วนใหญ่นะครับ มีพฤติกรรมฉาวโฉ่ Sex Drug Rock and Roll และถ้าเกิดใครบอกว่าลูกตัวเองเป็น ร็อกสตาร์ อาจจะเป็นคำพูดที่ฟังดูติดไปในทางที่รู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ โอลิเวอร์ ไซค์ นักร้องนำของ Bring Me The Horizon ก็เป็นหนึ่งในนั้น เขาเป็น ร็อกสตาร์ ชื่อดัง ในช่วงเวลาที่พีคๆของเขามีอยู่จุดหนึ่งที่เขาทำวีรกรรมแสบๆเอาไว้มากมายครับ แล้วก็มีคนเรียกได้ว่าจองกฐินเขาเยอะมาก มีคนเกลียดเขาเยอะ แล้วก็ต่างมองกันว่าพฤติกรรมแย่ๆแบบนี้ทั้งยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยแล้วก็ควบคุมตัวเองไม่ได้เนี่ยเขาน่าจะจบเส้นทางทางดนตรีของเขาได้ในเวลาอันใกล้นี้แน่ๆแต่สุดท้ายแล้วถึงจุดหนึ่งเขาก็เปลี่ยนแปลงตัวเองครับเขาเลิกยาเสพติดอย่างเด็ดขาดเขากลับมาโฟกัสกับการทำเพลงแล้วก็ที่สำคัญคือเขามาช่วยเหลือสังคมจุดหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ของเขาก็คือการพิชิตยอดเขาที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเพื่อระดมทุนมาช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีอาการเลือดออกทางสมองและบุคลากรทางการแพทย์จนกลายเป็นข่าวฮือฮาของวงการร็อกในเวลานั้นและนี่คือเรื่องราวที่ Music Stand เราจะมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ครับ ก่อนที่จะไปเล่าถึงเรื่องราวการพิชิตยอดเขาของ โอลิเวอร์ ไซค์ เรามาทำความรู้จักกับเขาแล้วก็ตัววงดนตรี Bring Me The Horizon กันก่อนนะครับ โอลิเวอร์ ไซค์ เป็นนักร้องหนุ่มมาจากเมืองแอชฟอร์ดประเทศอังกฤษ เขาคือหนึ่งในสมาชิกรุ่นก่อตั้งของวงดนตรีที่ชื่อว่า Bring Me The Horizon วงร็อกที่ถือกำเนิดจากเมืองเชฟฟิลด์ในปี 2004 ก่อนจะเริ่มสร้างชื่อด้วยการทำเพลงในสาย Deathcore Metalcore แนวเพลงที่เรียกได้ว่าถูกใจสายหนักแล้วก็ชาว Headbanger ทั้งหลาย ด้วยความที่ชื่นชอบดนตรี Metal ตั้งแต่เด็กนะครับ เขาได้รับอิทธิพลไม่ว่าจากสาย Nu Metal อย่าง Linkin Park หรือว่า Funeral for a Friend ซึ่งก็เป็นวงดนตรีในสาย emo ที่ก็มาจากเกาะอังกฤษเหมือนกัน เป็นแรงบันดาลใจให้ตัว Oliver Sykes เนี่ยเขาตัดสินใจก้าวเข้าสู่โลกของ Metal อย่างเต็มตัว แล้วก็ฟอร์มวงดนตรี Bring Me The Horizon ขึ้นมาครับ เขาได้ปล่อย EP อัลบั้มชุดแรก ซึ่งทุกอย่างก็ทำในห้องนอนของตัวเองนะครับ EP ชุดนี้ชื่อว่า This is what the Edge of Your Seat was made for ก็ออกมาทักทายแฟนๆ ในปี 2004 เหมือนกับเป็นการเริ่มต้นแนะนำตัวให้สายเมทัลได้รู้จักว่ามีวงดนตรีวงนี้เกิดขึ้นแล้ว ในปี 2006 พวกเขาออกอัลบั้มเต็มที่ชื่อว่า Count Your Blessing โดยมีเพลงอย่าง Play for Your Plagues นะครับเป็นซิงเกิลเปิดตัว แล้วก็เรียกได้ว่าช่วงนี้ชาวเมทัลเริ่มรู้จักพวกเขาอย่างเต็มตัวแล้วนะครับก่อนที่จะได้รับโอกาสจากค่ายเรียกพวกเขามาเซ็นสัญญาและออกอัลบั้มอย่างต่อเนื่องครับ Suicide Season เป็นอัลบั้มชุดที่ 2 ที่ออกมาเมื่อปี 2008 ต่อเนื่องด้วยอัลบั้มที่ 3 ที่มีชื่ออัลบั้มที่ยาวเหยียดว่า There is a Hell Believe Me I've Seen It Before There is a Heaven Let's Keep It a Secret นั่นก็คืออัลบั้มชุดที่ 3 นะครับ ในระหว่างนั้นพวกเขาก็ค่อยๆ สร้างสมชื่อเสียงขึ้นมาเรื่อยๆครับ มีเพลงที่เป็นที่รู้จักอย่าง Diamonds Aren't Forever It Never Ends พร้อมกับทัวร์คอนเสิร์ตไปในหลายๆ ประเทศ แล้วก็เริ่มค่อยๆ มีแฟนเพลงมากขึ้นในแต่ละประเทศนะครับ จนกระทั่งปี 2013 เป็นหมุดหมายสำคัญของวง แล้วก็เป็นอัลบั้มที่สำคัญของพวกเขานะครับ ผลงานลำดับที่ 4 ชื่ออัลบั้มว่า Sempiternal ออกมาพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ พวกเขาเริ่มไม่ได้เล่นเป็น Deathcore ที่เดินหน้าและฆ่ามันอย่างเดียว แต่ว่ามีสีสันของเมโลดี้ที่มากขึ้น มีกลิ่นอายของดนตรีที่มีทั้งเครื่องสายเสียงซินธิไซเซอร์นะครับ นอกจากนี้ยังมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมาด้วยนั่นก็คือ Jordan Fish มือคีย์บอร์ดที่มาสร้างเสียงสังเคราะห์และถือว่าคนนี้เป็นสมาชิกคีย์คนสำคัญอีกคนที่ทำให้มิติของ Bring Me The Horizon เนี่ยมีเพลงที่ค่อนข้างลึกขึ้นนะครับ
So you can throw me to the wall. Tomorrow I will come back, leader of the whole pack.
ส่วนในเรื่องของการร้องเนี่ยโอลิเวอร์ ไซค์จากที่วากอย่างเดียวสำรอกทั้งเพลงนะฮะเขาก็เริ่มมีการสลับมาร้องเมโลดี้ด้วยสลับกันไปอัลบั้มนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก เพราะว่าก็เริ่มมีแฟนเพลงในวงกว้างมากขึ้น มีเพลงดังมากมายไม่ว่าจะเป็น Shadow Moses Sleepwalking Go to Hell for Heaven's Sake Can You Feel My Heart ก็เรียกได้ว่าเป็นเพลงประจำ setlist ของพวกเขามาจนถึงทุกวันนี้นะครับ จากนั้น Bring Me The Horizon ก็ค่อยๆ ขยับตัวเองเข้าไปใกล้เคียงกับคำว่าวงร็อกแถวหน้าของวงการขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อัลบั้มอย่าง That's the Spirit ในปี 2015 และก็ Amo ในปี 2019 เนี่ยมีเพลงฮิตมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Happy Song Throne True Friends Follow You Mantra Wonderful Life Medicine ยังไงก็ตามนะครับอัลบั้ม 2 ชุดนี้เนี่ยพวกเขาเริ่มมีแฟนๆที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น แต่ในอีกแง่หนึ่งก็เริ่มมีแฟนๆเก่าๆที่รู้สึกว่าพวกเขาชักจะห่างไกลความเป็นวง Deathcore ในยุคดั้งเดิมเกินไปทุกที แล้วก็อาจจะสูญเสียบรรดาแฟนเพลงที่เคยศรัทธาพวกเขาที่เล่นดนตรีในสายที่มันเดินหน้าแล้วฆ่ามันอย่างเดียวนะฮะ
You need a taste of your own medicine, 'cause I'm sick to death of swallowing.
แต่อย่างไรก็ตามก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าถึงจุดนี้ Bring Me The Horizon เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้นอย่างมหาศาล และอีกอย่างที่สำคัญก็คือบุคลิกของ โอลิเวอร์ ไซค์ เองนะครับโดยความที่หน้าตาหล่อเหลาอยู่แล้ว บวกกับคาแรคเตอร์ที่ดูเป็น bad boy แล้วก็มีความเท่เนี่ยยิ่งทำให้มีแฟนๆที่เด็กผู้ชายก็มองเขาเป็นไอดอลเด็กผู้หญิงก็กรี๊ดกราดนะครับที่เล่ามาในข้างต้นนี้ก็ถือว่าในแง่ดนตรีแล้วพวกเขาประสบความสำเร็จมากเลยทีเดียว แต่ในอีกด้านหนึ่งครับความฉาวโฉ่ก็มาพร้อมๆกับความสำเร็จวีรกรรมต่างๆ มากมายจริงๆครับสำหรับวงนี้และตัว โอลิเวอร์ ไซค์ เอง ย้อนกลับไปในปี 2007 พวกเขาได้สร้างวีรกรรมในตอนที่ไปเล่นคอนเสิร์ตที่เมืองนอตติงแฮม โอลิเวอร์ถูกแฟนเพลงผู้หญิงกล่าวหาว่านักร้องนำหนุ่มเนี่ยได้ปัสสาวะใส่เธอนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อมีแฟนเพลงผู้หญิง2คนพยายามขึ้นไปบนรถบัสของวงหลังจากที่เล่นคอนเสิร์ตเสร็จแล้ว แล้วก็เขาก็ว่ากันว่าโอลิเวอร์เนี่ยมีความคิดที่อาจจะพาสาวๆไปทำอะไรที่มันเลยเถิดแต่พอค้นพบว่าสาวๆพวกนี้เนี่ยปฏิเสธเขาก็เลยทำการปัสสาวะใส่เธอแล้วก็ไล่ลงจากรถนะครับเหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นข่าวฉาวโฉ่ที่โด่งดังมากในวงการในยุคนั้น ซึ่งโอ้โหเรียกได้ว่าการปัสสาวะใส่คนอื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่แย่มากๆแล้วแหละแล้วยิ่งทำกับผู้หญิงด้วยตอนนั้นโดนรุมประณามจากทุกสารทิศครับแต่อย่างไรสุดท้ายเมื่อเหยื่อได้มีการนำเรื่องนี้ไปแจ้งกับตำรวจเนี่ยก็ทำอะไรไม่ค่อยได้มากครับเพราะว่าไม่ได้มีหลักฐานอะไรที่ชัดเจนแล้วก็ไม่ได้มีผู้พบเห็นมายืนยันนะครับนอกจากนี้ในปี 2008 นะครับ Bring Me The Horizon กับวงอย่าง Architects ก็ออกทัวร์คอนเสิร์ตด้วยกันที่ประเทศเยอรมนี ปรากฏว่ามีการปล่อยคลิป Oliver Sykes และ Sam Carter นักร้องนำวง Architects ชกต่อยกันโดย Oliver เนี่ยเจ็บหนักถึงกับต้องหามตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็อัปโหลดลง YouTube นะครับทำให้แฟนเพลงของ Bring Me The Horizon เนี่ยเดือดร้อนเป็นอันมากนะครับแล้วก็เรียกได้ว่ารุมด่าวง Architects อย่างหนัก แต่สุดท้ายมีการเฉลยออกมาว่านี่เป็นคลิปที่จัดฉากเพื่ออำแฟนเพลงกันเล่นๆเฉยๆนะครับนั่นยิ่งทำให้แฟนเพลงไม่ได้รู้สึกตลกด้วยนะฮะกลับรู้สึกเรียกได้ว่าโกรธแค้นแล้วก็ด่ากันเข้าไปอีก แล้วก็ยังมีเรื่องราวเกรียนๆของทางวงอีกนะครับ อย่างในเทศกาลดนตรีที่มีหลายวงดนตรีเล่น แล้วก็ผู้คนเนี่ยต้องเดินเข้าออก backstage มากมายอยู่ๆ ทางวงก็ปริ้นรูปวงตัวเอง แล้วก็มีข้อความว่าพวกเราเจ๋งไม่มีใครหยุดยั้งเราได้ และเราอยากจะพาใครเข้าออกหลังเวทีโดยที่ไม่ต้องมีบัตรคล้องคอก็เป็นเรื่องของเรา ซึ่งเรียกได้ว่าสร้างความไม่พอใจให้กับบรรดาทั้ง staff ทีมงานแล้วก็บรรดาวงดนตรีอื่นๆ ที่เป็นรุ่นใหญ่กว่าด้วยนะครับ แล้วก็มาถึงเหตุการณ์สุดฉาวโฉ่ที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานของทางวง Bring Me The Horizon เลย นั่นก็คือเหตุการณ์ที่งานแจกรางวัล NME Awards เมื่อปี 2016 ครับ ในปีนั้นเนี่ย Bring Me The Horizon ก็ได้ขึ้นโชว์บนเวทีนะครับ ในระหว่างที่ Oliver Sykes กำลังร้องเพลง Happy Song อยู่ๆเขาก็กระโดดลงมาจากเวทีเดินเข้ามาท่ามกลางแขกเหรื่อศิลปินมากมาย แล้วก็มุ่งไปที่โต๊ะของศิลปินรุ่นใหญ่ในเวลานั้นอย่างโคเพลกระโดดขึ้นโต๊ะครับ แล้วก็นอกจากร้องเพลงก็ยังกระโดดกระทืบไปด้วย จนในที่สุดโต๊ะก็ล้มระเนระนาดนะครับ ข้าวปลาอาหารข้าวผัดปูกระจายนะครับ ซึ่งจากเหตุการณ์นี้เนี่ยก็มีคนไปเชื่อมโยงนะครับว่าน่าจะเป็นความไม่พอใจของ โอลิเวอร์ ไซค์ ที่มีต่อวง Coldplay เพราะว่าเขาเชื่อว่าวง Coldplay เนี่ยมีเจตนา Copy ภาพปกอัลบั้มอย่าง Sempiternal ของ Bring Me The Horizon แล้วก็อัลบั้มของ A Head Full of Dreams เนี่ยมันมีการใช้สัญลักษณ์ Flower of Life เหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็เป็นที่ถกเถียงกันนะครับ บางส่วนคนก็มองว่า Coldplay ไม่น่าจะไปลอก Bring Me The Horizon เพราะว่าก็เรียกได้ว่าถึงแม้จะเป็นวงในเกาะอังกฤษด้วยกัน แต่ว่ามันก็คนละเส้นทางดนตรีนะครับไม่น่าจะใช้เป็น reference ซึ่งกันและกัน และอีกอย่างไอตัวสัญลักษณ์ Flower of Life เนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ที่มันมีมานานตั้งแต่ยุคอียิปต์โบราณแล้ว ตัว Oliver Sykes เองก็เคยลงมาเถียงว่าแบบคุณลองไป search Google ดูสิ search รูปไอ้ Flower of Life เนี่ยยังไงยังไงสิ่งแรกที่ปรากฏขึ้นมาบนคอมของพวกคุณทุกคนก็คือปกอัลบั้มของพวกเรา Bring Me The Horizon ซึ่งจะว่าไปแล้วไปโทษ Coldplay ก็อาจจะไม่ได้ถูกนัก เพราะว่างานนี้ถ้าจะว่ากันจริงๆ อาจจะเป็นความไม่ละเอียดละออของฝ่ายอาร์ตหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อออกแบบแล้วเนี่ยไหนๆมันก็เป็นวงดนตรีที่อยู่ในเกาะอังกฤษด้วยกันเนี่ยก็ไม่น่าจะเล็ดลอดสายตาออกมาจนใกล้เคียงกันขนาดนั้นนะครับยังไงก็ตามครับเหตุการณ์นี้เนี่ยได้สร้างความฮือฮาไปทั่วโลก แล้วก็เรียกได้ว่าหลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยก็มีคลิปพฤติกรรมการกระโดดขึ้นไปพังโต๊ะของโคเพลเนี่ยเป็นไวรัลไปทั่วเลยนะฮะและผู้คนก็จับจ้อง เพราะว่าในคืนนั้นเนี่ยโคเพลจะต้องขึ้นมารับรางวัลที่ชื่อว่า God Like Genius Award ซึ่งเรียกว่าเป็นรางวัลสูงสุดของ NME ในแต่ละปี แล้วสุนทรพจน์ของคริสมาตินนักร้องนำโคเพลก็มีดังนี้ครับการขึ้นมารับรางวัล NME ในครั้งนี้ทำให้พวกเรานึกย้อนไปถึงตอนครั้งแรกที่พวกเราได้มีโอกาสมาที่แห่งนี้ พวกเราเคยเป็นเด็กเคยเป็นวงดนตรีหน้าใหม่ นั่งอยู่ตรงมุมนู้น มุมเดียวกับที่วง Bring Me The Horizon กำลังนั่งอยู่ แล้วก็ได้นั่งติดกับบรรดาวงรุ่นใหญ่ระดับตำนานเต็มไปหมด มองย้อนกลับมาตอนนี้เป็นเส้นทางที่ยาวไกลเหลือเกิน พวกเราเคยถูกเสนอชื่อเข้าชิง NME Awards มามากมาย ไม่ว่าจะเป็นเพลงยอดเยี่ยมวงหน้าใหม่ยอดเยี่ยมวงดนตรียอดเยี่ยมอัลบั้มยอดเยี่ยมอัลบั้มยอดแย่วงดนตรียอดแย่วายร้ายแห่งปีวงดนตรีทรงผมห่วยแตกแห่งปีวงดนตรีที่มีคนอยากจะต่อยหน้าที่สุด บางครั้งผู้คนก็รัก บางครั้งผู้คนก็เกลียดเรา แต่มันเป็นสิ่งที่เราน้อมรับแล้วก็รู้สึกขอบคุณเสมอมา นอกจากสุนทรพจน์นี้แล้วเนี่ยพอคนไปสัมภาษณ์คริสมาตินว่าคิดยังไงที่วง Bring Me The Horizon ขึ้นมากระโดดกระทืบโต๊ะของเขา เขาก็ไม่ได้มีการรู้สึกว่าโกรธหรือว่าอยากจะด่าทออะไร แอบรู้สึกว่าชื่นชมและรู้สึกสนุกดีด้วยซ้ำนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการตอบโต้แบบรุ่นใหญ่ตบรุ่นน้อง จากเหตุการณ์นี้ไม่รู้ว่านี่มันเป็นการเบิกเนตรให้กับ Bring Me The Horizon หรือเปล่านะฮะแต่ว่าจุดนี้เนี่ยหลายๆคนบอกว่า Bring Me The Horizon เนี่ยน่าจะเป็นวงร็อกที่มีแนวโน้มจะล้มเหลวในอนาคต แล้วหลายๆคนก็ชักจะ give up กับวงดนตรีวงนี้แล้วยังไงก็ตามครับ ในอีกด้านหนึ่งโอลิเวอร์ไซค์เองก็เคยเปิดเผยว่าช่วงหนึ่งในชีวิตเนี่ยเขาใช้ยาเสพติดเพื่อที่จะบำบัดความทุกข์ความทรมาน ความเศร้าและความผิดหวังของตัวเอง เขาคิดว่าพ่อแม่ครอบครัวไม่มีใครรักเขาเลย และมีคนคิดจะทำร้ายเขา เขาหันไปพึ่งพายาเสพติด เขาต้องต่อสู้กับโรคซึมเศร้า และวันหนึ่งเขาก็รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วนี่คือจุดต่ำสุดของชีวิต เขาจึงตัดสินใจเข้าไปบำบัดหลังจากหายดีแล้วเขาก็รวบรวมพลังอีกครั้งเข้ามาทำเพลง และนี่คือจุดที่ทำให้ตัวเขาสามารถผลิตผลงานที่ยอดเยี่ยมออกมาได้ เหตุการณ์ที่ผ่านไปนั้นเขานำมาเขียนเป็นเพลงที่ชื่อว่า Teardrops ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเพลงฮิตของวงในปัจจุบันด้วย
I'm running out of teardrops, let it hurt till it stops.
ในปี 2017 ครับ โอลิเวอร์ ไซค์เริ่มเปลี่ยนเป็นคนละคน เขาดูปรับปรุงตัวเองแล้วก็ดูดีขึ้นจากการที่ไม่ได้พึ่งพายาเสพติด เขาใช้ช่วงเวลาในการพักจากการทัวร์อัลบั้ม That's the Spirit มาร่วมกิจกรรมพิชิตยอดเขาคิริมันจาโร ภูเขาไฟที่ดับแล้วชื่อดังของแอฟริกา แล้วก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่เหล่านักปีนเขามากมายจากทั่วทุกมุมโลก ปักหมุดว่านี่คือจุดหมายที่ต้องมาปีนและพิชิตให้ได้สักครั้งในชีวิตแล้วก็ไม่ใช่ว่าอยู่ๆโอลิเวอร์ ไซค์เนี่ยก็จะเปลี่ยนจากการที่เป็นร็อกสตาร์เละเทะอยู่ๆมาปีนยอดเขาคิริมันจาโรนะฮะ มันมีที่มาที่ไป คนที่ชวนโอลิเวอร์ ไซค์ไปร่วมกิจกรรมนี้ไม่ใช่ใครอื่นครับ นั่นก็คือจอร์แดนฟิชมือคีย์บอร์ดเพื่อนร่วมวง Bring Me The Horizon นั่นเอง โดยเรื่องมันมีอยู่ว่าจอร์แดนฟิชเนี่ยเคยพาลูกชายวัย 4 ขวบไปหาคุณหมอ แล้วก็ตรวจพบว่ามีอาการเลือดออกในสมอง ซึ่งขณะนั้นจอร์แดนฟิชเนี่ยสังเกตเห็นว่าที่โรงพยาบาลมีผู้ป่วยอาการเดียวกันหลายรายที่รอการรักษาอยู่ แล้วก็มีทุนรอนในการรักษาเนี่ยจำกัด เมื่อลูกชายของเขาหายดีแล้ว เขาก็เลยตัดสินใจทำกิจกรรมระดมทุนด้วยการพิชิตยอดเขาแห่งนี้ แล้วก็ไปชวนโอลิเวอร์ ไซค์มาพิชิตยอดเขาด้วยกัน ซึ่งแน่นอนนะฮะนักร้องนำของวงก็น่าจะมี Impact ต่อการระดมทุนอะไรแบบนี้ค่อนข้างมากแน่ๆและโอลิเวอร์ ไซค์ก็ตอบตกลงครับเรามาอธิบายถึงความทรหดในการพิชิตยอดเขาคิริมันจาโรกันสักหน่อยนะครับ นี่คือภูเขาไฟที่ตั้งอยู่ในประเทศแทนซาเนีย เป็นภูเขาไฟที่ดับแล้ว ดังนั้นก็จะสามารถเดินขึ้นไปได้ ด้วยความสูงกว่า 5,895 เมตร มันได้ชื่อว่าเป็นภูเขาไฟที่มีความสูงสุดลูกหนึ่งในทวีปแอฟริกา แล้วก็มีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งคือเป็นภูเขาที่มีธารน้ำแข็งเกาะอยู่ด้วย รวมถึงมีเส้นทางปีนขึ้นสู่ยอดเขาถึง 7 เส้นทางให้เลือกสรร ไม่ว่าจะขึ้นไปทางไหนก็จะได้ประสบการณ์ที่แตกต่างกันไปนะครับ จึงเป็นหนึ่งในยอดเขาที่ยอดนิยมมากๆสำหรับนักปีนและนักพิชิตยอดเขาครับ เพราะฉะนั้นการคิดที่จะพิชิตยอดเขาแห่งนี้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ไม่ใช่คนธรรมดาที่ไหนก็จะขึ้นไปพิชิตได้ มันต้องทั้งฝ่าฟันเส้นทางที่คดเคี้ยวที่ชันต้องบุกป่าฝ่าดง และยังต้องสู้กับสภาพอากาศที่แปรปรวนจากความสูงเหนือน้ำทะเลมหาศาลนะครับ หากร่างกายไม่แข็งแรงหรือไม่ฟิตพอเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเจ็บป่วยแล้วก็ไม่จบทริปในการพิชิตยอดเขาได้ง่ายๆตัดกลับมาที่ภารกิจพิชิตยอดเขาของโอลิเวอร์กับจอร์แดนที่ได้มีการเปิดระดมทุนและชักชวนแฟนเพลงให้เข้ามาร่วมกันสนับสนุนผ่านทางเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Just Giving โดยมีเป้าหมายที่จะระดมเงินให้ได้ 100,000 ปอนด์หรือประมาณ 4.5 ล้านบาท ซึ่งเงินทุนที่ได้รับจากการบริจาคนี้เนี่ยก็จะถูกส่งต่อไปยังองค์กรที่ชื่อว่า Friends of PICU เพื่อนำไปบริหารจัดการแล้วก็ช่วยเหลือบรรดาเด็กๆ และผู้ป่วยในโรงพยาบาลต่อไปนะครับการเดินทางอันแสนทรหดนี้พวกเขาใช้เวลาถึง 8 วัน แล้วก็มีการอัปเดตว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนเป็นยังไงบ้าง ให้แฟนๆ ได้ติดตามผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นระยะระยะนะครับ ถึงแม้เส้นทางจะยากลำบาก แล้วก็ 2 นักร้องนักดนตรี 2 คนนี้เนี่ยก็ไม่ใช่นักปีนเขามืออาชีพ แต่ด้วยพลังใจที่ยอดเยี่ยม แล้วก็พร้อมที่จะทำเพื่อผู้อื่นทำให้โอลิเวอร์และจอร์แดนพิชิตยอดเขาคิลิมันจาโรได้ในวันที่ 8 นะครับ และยอดบริจาคในการระดมทุนครั้งนี้จบลงที่ 69,160 ปอนด์หรือประมาณ 3 ล้านบาท ถึงแม้จะไม่ได้ตามเป้า แต่เงินส่วนนี้สามารถนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยได้มากมาย และนั่นก็คือสิ่งที่โอลิเวอร์และจอร์แดนภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับสำหรับ Bring Me The Horizon ปัจจุบันก็ยังออกผลงานอย่างต่อเนื่องโดย EP ชุดล่าสุดที่ชื่อว่า Post Human Survival Horror ออกมาในปี 2020 เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างสูง และหลายๆคนบอกว่าพวกเขาน่าจะเจอจุดลงตัวแล้วระหว่างความเป็นพ็อปแล้วก็เมทัลรวมไปจนถึง sound สมัยใหม่ที่ผสานเข้าด้วยกันอย่างลงตัวนะครับไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนที่ไหนเนี่ยก็เรียกได้ว่าตื่นตาตื่นใจครับ นอกจากลีลาที่ดุเดือดแบบที่พวกเขาเคยทำได้แล้วเนี่ยโชว์ performance lighting บนเวทีทุกอย่างก็ดูพัฒนาขึ้นอย่างมากครับ ตอนนี้พวกเขากำลังทำเพลงชุดใหม่กันอยู่ ที่เขาบอกว่าจะเอากลิ่นอายความเป็น emo เนี่ยกลับมาให้เฟื่องฟูอีกครั้ง โอลิเวอร์ไซค์เองเคยเรียกดนตรีที่เขากำลังทำอยู่ว่ามันเป็น future emo ก็ต้องมาดูกันนะครับว่า future emo จะเป็นยังไง พอมองย้อนกลับไปเรียกได้ว่าโอลิเวอร์ไซค์มาไกลมากครับก็จากคนที่เคยถูกเกลียด เคยถูกมองว่าไม่เอาไหน เป็นวงดนตรีหนึ่งวงที่ช่วงหนึ่งเนี่ยมีคนเกลียดมากที่สุดนะครับ เมื่อเร็วๆนี้ผมเคยทำ quiz เล่นๆ แล้วก็ดูบรรดาเพื่อนๆของเราทำ quiz เนี่ยมันจะมีอยู่ข้อหนึ่งให้ตอบว่าวงดนตรีที่คุณเคยเกลียดและกลับมารักตอนนี้ วงที่ถูกใส่ชื่อน่าจะมากเป็นอันดับต้นๆก็คือ Bring Me The Horizon นั่นทำให้เห็นว่าโอกาสพร้อมเสมอสำหรับผู้ที่สามารถกลับตัวกลับใจได้ ปัจจุบันโอลิเวอร์ ไซค์มีชีวิตที่ดีขึ้นครับ เขาทำผลงานเพลงคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ไม่มีข่าวไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกเลย แถมยังได้ภรรยาคู่ใจเนี่ยคอยดูแลเคียงข้าง แล้วก็น่าจะคุมความประพฤติไม่ให้นอกลู่นอกทางด้วยนะครับ
We're having such a fabulous time.
It's a great time. <laughs>
Blessed be. Read the room. Read the room.
So good.
You gotta read the room.
You gotta read the what?
Read the room.
The room, whatever that means.
ปัจจุบันโอลิเวอร์ ไซค์ได้พิสูจน์แล้วว่าการเป็นร็อกสตาร์ไม่จำเป็นต้องมีภาพลักษณ์แย่ๆ หรือทำตัวแย่ๆ ตลอดเวลา เขาสามารถทำสิ่งดีๆให้กับสังคมได้ เขาพิชิตยอดเขาคิลิมันจาโร เขาหาเงินมาช่วยผู้ป่วยในโรงพยาบาล ปรับปรุงตัวเอง เลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ทำเพลงที่มีคุณภาพแล้วก็มอบความสุขให้กับคนฟัง และนี่ก็คือสิ่งที่ร็อกสตาร์สามารถทำสิ่งดีๆ เพื่อมอบให้กับบรรดาแฟนเพลงของพวกเขานะครับ และโอลิเวอร์ ไซค์เองก็แสดงให้เห็นแล้วว่าการเป็นร็อกสตาร์นั้นมันมีอิทธิพลกับผู้คนขนาดไหน เขาจะเดินไปในเส้นทางที่แย่ คนก็อาจจะเดินไปในเส้นทางที่แย่ตาม แต่เขาเลือกที่จะกลับตัวกลับใจและทำให้เห็นว่าเมื่อเขากลับตัวได้ คนอื่นก็กลับตัวได้และแน่นอนครับ แฟนๆของพวกเขาน่าจะได้รับบทเรียนที่ดีเช่นเดียวกับเขาไปด้วย และนี่ก็คือเรื่องราวของ Music Stand ในวันนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคิดเห็นยังไง คุณชื่นชอบวง Bring Me The Horizon ในแง่มุมไหนหรือเปล่า สามารถมาแชร์กับเราได้นะครับ และถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกๆช่องทางของ Main Stand ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมบ๋อมสุวาทินและรายการ Music Stand ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมาก ๆ ครับสำหรับการติดตามช่องทางของเรานะครับ Main Stand Thailand นะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม กดให้หมดเลยครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ ๆ ของเรานะครับ ส่วนใครเพิ่งเข้ามานะครับ เรายังมีคอนเทนต์อีกเยอะแยะมากมายครับ สนุกไม่แพ้กันนะครับ ลองเข้าไปคลิกดูกันได้ตรงนี้เลยนะครับ ช่องทางพอดแคสต์อ๋อมีด้วยนะครับ ทั้ง SoundCloud Spotify Apple Podcast ฝากเข้าไปฟังกันด้วยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ